สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมช่องเอิร์นไดเม่ Channel ครับ
วันนี้พบกับช่องเอิร์นไดเม่ Channel ค่ะกลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะไป
อ้าว
ทำกิจกรรมเธอ
วันนี้คือวันฮาโลวีนสุขสันต์วันฮาโลวีนกับทุกคนทางบ้านด้วยนะคะทุกคน
ใช่ครับเฮ้ยวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะ
จริงเหรอใครอะ
ใช่ไม่รู้ใครอ่ะอยู่ไหนอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะเอาเลยไหม
เราคิดออกแล้วเขาเป็นดาว TikTok ที่ว่าเป็น
ที่แฟนเขาเป็นทหารแล้วก็แฟนเขาอีกคนหนึ่งที่พูดช้าๆตรงนี้
แฟนเขาอะผู้ชายคนนึงอะเป็นทหารใช่ไหมแล้วเขาชอบลงโทษผู้หญิงคนนั้นอะ
เออ ไหนลงโทษยังไง
ไม่ได้อะเราก็ไม่ได้อะเดี๋ยวเราโป๊อะ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว เชิญเลยครับผม
ชอบเลยค่ะ จอยเลยอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องัจ่าเบนซ์หนูซอ Channel เราไปยึดค่ะช่องนี้เป็นของเรานะคะพบกับเรา
สวัสดีคร บจ่าเบนหนูต่อ มายึดช่องมายึดช่องนะครับตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
มาแค่นี้แหละกลับบ้านแล้ว
แค่นี้หรอ
แค่นี้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้ วันนี้จะมาร่วมกิจกรรมของเรา ทุกคนอย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหนนะ มันมีด่านแบบอันตรายมาก มันแบบซาดิสโดนแบบขังอย่างเงี้ยแล้วทุกคนไม่อยากจะพูดรอดูเอา จริงๆเนี่ยเดี๋ยวพวกพี่โซพวกพี่หงพี่จะเบนพวกพี่มาทุกคนเนี่ยต้องมาโดนแบบเราไม่ได้เป็นคนคิดคอนเทนต์นี้เลย
เอามาพูดเลยเอา
เลือกสรร
นะคิวอ่ะเป็นคนคิดมาทุกคนต้องรอดูนะ มันแบบ
สัญญาคลิปนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนเนี่ยเอาตัวรอดในชีวิตบ้านหลังนี้ใครที่อยู่ในบ้านหลังนี้คือต้องตายเว้ยถ้าใครรอดออกจากบ้านหลังนี้ได้เอาไปเลย100,000 บาทแล้วก็รับโจจูไปเลย6 กระปุกนี่นะหาซื้อยากมากมียอดจองมีถึงกับ10 ล้านกระปุกเลยนะ
ถ้าสมมติคนชนะจะได้โจจู
ใช่ มันหายากไง
6 กระปุกได้ข่าวว่ามันหาซื้อยากมากเลยนะ
ถ้าใครชนะในเกมแต่ละเกมอ่ะจะให้เนี่ย
จะได้1 กระปุก
1 กระปุกกลับบ้าน
เรามีสต็อกอยู่
20 กระปุกอ่ะทุกคน
ไม่รู้หามาจากไหนอ่ะโอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
กติกาของบ้านหลังนี้มาดูครับ555สวัสดีเจ้ามนุษย์ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านฮาโลวีนหรรษาใครที่อยู่ในบ้านหลังนี้ตายแต่ถ้าอยากรอดจงทำตามสิ่งที่ข้าบอกนะจ๊ะไอ้หน้าโง่ไอ้หน้าโง่ 1. บ้านหลังนี้ถูกล็อกด้วยกุญแจจงตามหามันให้เจอซะ 2.
น่าจริงจังกลัวจริง
ในนี้มีไส้ศึกในนี้ไม่ใช่ศึกนะในนี้มีคนเป็นผีนะครับในนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะถ้าใครอยู่ด้วยกันนะถ้าผีคนนั้นอ่ะจะมีเลือดติดตัวและถ้าคนไหนโดนเลือดก็คือตายออกจากเกมนั้นได้ทุกๆ30 นาทีจะมีผีเข้ามาถ้าใครโดนผีจับได้คือตายคือถ้าผีออกมาจะมีแสงสีแดงแล้วก็จะมีเสียงแต่เสียงดังเลยใครมีหัวกะโหลกรอดถ้าใครมีก็คือรอดคือผีจะทำอะไรไม่ได้เลยจะรอดในเกมนั้นเลย
กลัว
กลัวทำไม
ไม่มีใครปกป้องเราแน่เลยอ่ะไม่มีใครปกป้องเราแน่เลยอ่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
เอ้าไม่มีแล้วก็หา
เราจะปกป้องเธอเอง
ตายแล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
โอเค
ดูแมนมาก
มาก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับทุกคนต้องโอนออกก่อนว่าใครจับคู่ใคร
โอ้น้อย
ออกก่อนนะ
นับออกก่อน
โอ้น้อยอ่ะ
จ่าเบนออก
A few moments later.
มาอะไรเริ่มพร้อมหรือยังเนี่ยพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมดิมาดิครับก็
พร้อม
ก็มาเลยค่ะเงิน 100,000อ่ะ
มาดิครับ
เตรียมตัวเรากิจกรรมต่อไป
ปิ้งทุกคนเอิญขอออกจากตรงนั้นมาก่อนเอิญจะมาบอกว่านี่โจจูที่เอิญกินทุกคืนก่อนนอนกินแล้วรู้สึกผิวขาวกระจ่างใสลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงบอกเลยเห็นผลชัดเจนแน่นอนถ้าแบบเอิญกินก่อนนอนใช่ปะเอิญตื่นมาเอิญก็รู้สึกแบบผิวผ่อนคลายผิวใสอ่ะจริงๆทุกคนตั้งแต่กินตัวนี้มาสิวเอิญอ่ะขึ้นน้อยมากๆเลยนะ290 บาทกินได้1 เดือนคือคุ้มมากๆเลยนะในราคาเนี้ยใครที่สนใจเดี๋ยวเอิญทิ้งช่องทางติดต่อไว้ตรงนี้เลยแล้วคือประเด็นคือเคี้ยวเหมือนวิตามินซีเลยนะเว้ยเนี่ย อร่อยมากอร่อยจริงหรือว่ากินกับน้ำเปล่าก็ได้นะแต่สำหรับเอิญชอบกินแบบเนี้ยไปแล้วทุกคนคนในงานนั้นเขารอนานไปเลย เราพร้อมหรือยัง
ไม่ใช่
เฮ้ยเรานั่งเป็นคู่คู่ดิ
คือเราไม่รู้ว่ามันต้องเจออะไรบ้างไงนึกออกปะ
ตอนนี้เราก็รอสายเพื่อจะให้ นายใหญ่แล้วโทรมาเลย
เฮ้อลงมาแล้ว
ทุกคนโทรมาแล้ว
สวัสดี
เจ้าเหยื่อทั้งหลาย
ว่ายังไง
พร้อมเล่นหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมเล่นแล้ว
ดีมากงั้นรับของตรงประตูได้เลย
ของประตูอะไรอ่ะ
ประตูไหนอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ
ดูนู่น
เร็ว
ประตูตรงนู้น
อุ้ย
อะไร เห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ
ทุกคนต้องเอาใส่ อันนั้นแหละใส่ให้หมดเลย
ใส่เป็นคู่เหรอ
ใช่ใส่เองเลยใส่เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
และกุญแจเตรียมตัวเดี๋ยวฉันจะเอาคนของฉันไปเอากุญแจ
เอาถ้าเอากุญแจแล้วพวกเราจะเปิดยังไงอะ
เอาไปใส่ ทุกคนเอากุญแจไปใส่ในถุงนะ
อ่ะใส่แล้ว
มันเห็นของที่อยู่ในถุงไหมเอาออกมาให้หมดเลยนั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องแงะออกอุปกรณ์
เห็น นี่เหรออุปกรณ์
มีแต่เล็บกูได้ ไม้ที่ฟัน
แงะอะไรอ่ะ
เตรียมตัวนะ
แง่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันแงะได้เหรอทุกคน
แล้วดูไม้จิ้มฟันกับกรรไกรตัดอุ้ยกรรไกรตัดเล็บ
เฮ้ย ผีตัวน้อยเอาพอ
จะทิ้งแงะดูดิ
เฮ้ยมันแงะได้เหรอเดี๋ยวเราต้องระวังผีนะผีจะมาแล้วขยายเลยขยายขยายแยกกันเป็นคู่ๆเลยเราต้องระวังผีเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ถูกล็อกด้วยกุญแจจงตามหามันเจอซะแล้วที่มันบอกไว้ในนี้มีใครเป็นไส้เสือใครเป็นไส้เสือเปล่า
เหี้ย หายแล้วมึงแตกเหี้ยเลยหายมึง
กูรู้แล้วว่าใครเป็นไส้ศึกกูเห็นมึง
ใครเป็นเหรอ
ฮะ
สงิกใส่เขา
สังงี้อะไร
ลาเป็น
สังงี้อะไรไม่ได้
เฮ้ยแก
อะไรมั่วซั่ว
ไอ้เบนทำได้เหรอ
ให้เพื่อนใส่หน้ากากมานะให้เพื่อนใส่หน้ากากมาเฮ้ยกูเราอุ้มนี่เสกมันดีดิ เสกทำให้เอิญก่อนแล้วเอิญจะทำให้แกเราอยู่ทีมด้วยกันเราต้องสามัคคีกันนะคะ โอ้ยได้
ไหน
โกงปะฝั่งหนูอะโกงปะ
โกงอะไรโกงอะไรใช่นี่แงะ
กุญแจอะ
ไม่มีกุญแจอะไรอ่ะ
แล้วมันแกะได้ยังไงถ้าไม่
แล้วนี่เดี๋ยวก็ดูดิดูมาดูทำยังไง
แล้วทำไมไม่ให้เห็นน่ะ
มันเป็นความลับมันเป็นความลับ เป็นเทคนิค
Oh my god ทีมนั้นอะมาเปิดให้นี่ไว้25,000นะเร็ว
มันเป็นทริคอะอย่ามาดู
เราทำความบริสุทธิ์นะทุกคนเราไม่ได้มีการโกงกันทางนั้น
ช่วยยังไงแกะเองนั่นก็แกะกันได้แล้วผมก็แกะได้แล้วนะ
นี่ครับทุกคน
นี่นะครับบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ
เป็นเทคนิค
Oh my god
บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ
เร็วเร็วเร็ว
นูผมได้แล้วก็ให้ผมช่วยดิ
ทำยังไงอ่ะ
เราช่วยไม่ได้
แล้วมึงเลิกกับกูไปเลยไอ้เรื่องแค่นี้มึงช่วยกูไม่ได้มึงเลิกกับกูไปเลย
เป็นเกม
แกะไม่ได้มึงต้องช่วยแฟน
มันเป็นเกม แล้วเขาจะช่วยยังไงไม่รู้จะช่วยยังไง
แล้วมึงช่วยเพื่อนยังไง อยู่ในมือโอ้ยขอหน่อยได้ไหมอ่ะโกหกพวกนี้
เฮ้ยไม่มีจริงจริงๆเขาไม่มี
เร็วๆก่อนที่เขาจะรู้
เฮ้ยมึงยากออกจากแดน
เฮ้ยออกจากเกม
ทุกคนเรายังไม่โดนผีหลอกนะคะ โอ้ผีกระจอกจังเลยอ่ะผีไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะ
ผีกัดกันกับหมาค่ะ
และนี่ก็คือผู้ชนะของเกมแรก
เป็นไงครับน้อง
ทำไมถึงงัดได้ครับ
เขาโกงอ่ะ
เขาโกงไง
เขามีกุญแจ
โอ้ไอ้นี่ใช่ไหมครับเรียมอีกแล้วเหรอ
มันมีกุญแจ
ไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐาน
ชนะคือชนะ
ๆโจจูมาก่อนเลย
ครับ
กิน
เรามากินดูครับ
จะได้ขาวๆใสๆนะ
อยากกินอ่ะจะได้ผิวขาว
อุ้ยหายากมากนะครับตัวเนี้ยเฮ้ยโคตรอร่อยครับ
อร่อยจริง
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลยครับ
เดี๋ยวทิปปะเนี่ย
โทรศัพท์โทรมาแล้ว
รับเลย
ฮัลโหลค่ะ
พร้อมหรือยังที่จะเล่นเกมต่อไป
พร้อมแล้ว
เกมที่สองก็คืออีมอนซ่อนผ้าเดี๋ยวเราจะเอาสิ่งของที่ดีที่สุดและทุกคนต้องการมันแน่นอนเดี๋ยวเราจะส่งคนไปให้นะครับเชิญเตรียมตัวรับได้เลย ทุกคนนั่งไปผมก่อนนั่งแล้วใช่ไหม
นั่งแล้ว
ซ่อนผ้าเลย
ฮะ
เดี๋ยวเราจะบอกว่าหยุดก็คือถ้า
ก็คือ
อุ้ยลูกแม่กูลูกกูลูกลูกกู
เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะบอกว่าหยุดถ้าหยุดก็คือคนนั้นที่ได้แล้วก็คนนั้นก็เอาไปเลยแล้วก็
ของฉัน
ชนะเกม
แล้วก็ชนะในเกมนั้นแล้วคนที่เหลือก็คือต้องเล่นเกมต่อเหรอหรือยังไง
ใช่ครับเล่นเกมต่อไป
โอเคค่ะ
มาเริ่มค่ะ
เริ่มเล่นได้เลย
อ่ะ
แล้วร้องเพลงไหนอะเพลงเดี๋ยวเขาสั่งให้หยุดเอง
หยุดยัง
หยุดหยุดดิหยุดดิ
ไอเด้
หยุดดิ
รู้สึกรักขึ้นมาทันที อยู่เด้อ มึงอย่าว่าให้จ่านะ
มีขี้เกียจด้วย
ส่งกลับคืนมา
หยุด
อีเวนได้อีกแล้ว มันอาจจะเป็นขี้ก็ได้นะข้างในผ้าใครจะไปรู้
เออ
คืออะไรวะกะโหลกครับ ผมชนะอีกแล้วครับทุกคน
เราจะเล่นเกมต่อไปเขาบอกว่ามีพิซซ่า
ผมไม่ได้กินพิซซ่า
อะไร
พี่มา มีกะโหลกครับมีกะโหลกนะ
โอ้ยหนีกันใหญ่
มีกะโหลก
อ้าวโดน
ผมตายแล้วผมออกได้เลย
โอ้หนีกันใหญ่หนีกันใหญ่
ไม่ได้สนใจแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วจ้าตายแล้วค่ะ
ไปเลยไปเลยผีจัดการมัน โอ้ผีกูไม่ไหวแล้วผีกูไม่ไหวกลับมากลับมากลับมาผีกลับมากลับมากลับมากลับ มาเกมที่2ก็คือนี่จากเป็นผู้ชนะใช่ไหม
ผู้ชนะครับมีหัวกะโหลกครับมีครับ
โอ้ยอีเวนต์อ่ะ
อะไร
อยากกินโจจูบ้าง
ไม่เอาไม่ให้
ยิ่งหายากอยู่
เดี๋ยวกลับบ้านกินด้วยกัน
โอเคค่ะที่รักค่ะ
เห็นไหม
ก็ได้
ยากอยู่
สองคนนี้โดนผีแตะตายแล้ว
แล้วคือตายพร้อมกันทั้งทีมไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เหลือเสกแทนแล้วก็เอิญแล้วก็จ่าคิดว่าน่าจะรอดในทุกเกมแล้วเพราะว่ามีหัวกะโหลกเฮ้ยแต่แย่งได้นะแต่ถ้าจ่าเผลอแย่งได้นะ บ้าเดี๋ยวเราเริ่มเกมต่อไปเลย
มันแสนดี
สวัสดีเจ้ามนุษย์ทั้งหลายพร้อมหรือยัง
พร้อม
เราจะมีคนส่งพิซซ่าไปให้มี2ถาดถาดแรกเจ้าต้องเลือกเอาว่ากินได้หรือกินไม่ได้จะมี1ชิ้นที่มีของคือใครกินคือตายจะมีชิ้นหนึ่ง
ที่คน
ใครกินคือตายใครเห็นอะไรสิ่งผิดปกติในชิ้นนั้นอ่ะตาย
เห็น
แล้วถาดที่สองอ่ะ
ถาดที่2ก็จะกินได้ปกติครับเดี๋ยวเราส่งถาดแรกไป
ถาดแรกรับไหมรับไหม
รับเถอะมา
มีกระโหลก
รับแล้ว
เหรอ
รับเลยเหรอ
เอาถาดแรกเลยเหรอจ่าบินเอาถาดแรกเลยเหรอ
รับเลยรับเลย
ปลอดภัยไม่มีอะไร
ใช่แล้ววะ
เฮ้ยเรากินถาดนี้แหละปลอดภัยปลอดภัย อะไรมาถาดสอง
เตรียมตัวถาดที่2ไปแล้วเลือกเอานะจะกินถาดไหน
แดกแล้ว
แดกแล้ว
ถาดสอง
ถาดเดียวมึงก็อิ่มแล้วไหม กูไม่ได้จับ
เห็นไหม เอิญ
ไม่ได้ยาเอาจากคนแรกเลยเหรอ
มาในเกมนี้ใครรอดไม่เห็นอยู่กินเต็มๆเลยจับใช่ไหม
ไม่ที่รักเขา
จับคนแรกจับคนแรก
จับคนแรกก็คือมันคือยาพิษจับปุ๊บตายปั๊บ
ไม่เราก็คิดว่ายาพิษอะมันจะอยู่ในชิ้นขนมไงเราไม่ได้คิดว่ามันอยู่เป็นกล่องแบบนี้
มันมีหลายชิ้นเกินพวกเองไม่กินหมดหรอกผู้ชนะ3คน
โจจูอีกแล้ว2กระปุก
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ได้2กระปุก
2กระปุกอันนี้ได้กี่กระปุก
2ครับ
2
พึ่ง
ได้เพิ่งได้1
กินได้ดูเลยนะ
อันนี้จะบอกว่ากินแล้วรักษาสิวดีมากเลยนะแล้วก็หน้าใสเลือดฝาดดี
หาซื้อยากมาก
เดี๋ยวเราเริ่มเกมต่อไปทุกคนไปลุย
เตรียมตัวนะ เกมต่อไปเราจะเอาหีบ
โอ้ยมือลื่น โอ้โห เข้าใกล้ไม่ได้เลย
ในหีบนั้นจะมีกุญแจที่ออกจากบ้านหลังนี้ได้เอาไม่ดีใจเหรอจอดได้แล้วนะ ไม่ดีใจเหรอ
ฮะ
เอ้าอะไรนะ
จะออกได้แล้วเหรอ
ออกแล้วเหรอโอ้โหจอแล้วจอแล้ว
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เดี๋ยวเราส่งคนเอาไปให้รอแค่นั้นแหละ
ขอมา
ทางนี้ทางนี้
ไม่กูทำไม
นั่งแกะกันเลยครับเชิญเริ่มเกมได้
แหม่เยอะ
อย่านั่งดู
เฮ้ยมาแล้วหนึ่ง เฮ้ยชิบะ
เหี้ยมีหัวอะไร
มึงรีบแย่งดินะไม่ได้นะ
อันนี้มีหัวกะโหลกมีหัวกะโหลกนะครับ
ตายแล้วไหมแบบนี้
ใครโดนยัง
แทนตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว กูตายแล้ว
เอ๊ะตากล้องนี่ตากล้อง
เสกพวกมึง100,000
เฮ้ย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 
เพื่อเมียมึงนะเว้ย
เฮ้ยเป็นเพื่อเมียนะ
เสกพ่อแม่มึงยังรักมึงอยู่เว้ย
มาผีกลับมาได้ผีกลับมาได้ผีกลับมาได้เร็วเร็วเร็วผีเร็วเข้ามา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 เอ้าได้กุญแจแล้วเหรอ
เปิดได้ครับ
เฮ้ย
ได้เงิน100,000ได้เงิน100,000ครับผม
สุดยอดว่ะ
เฮ้ยแล้วแต่เป็นเรื่องเหตุถูกได้ยังไงอะ
แต่ไม่เลือกเขาเลือกหีบถูกได้ไง
โอ้บัวกูค่ะบัวกู
ทุกคนนี่เงิน100,000จริงๆนะ
มาดิมารับดิบัวมึงฮะ
เรื่องผีอ่ะมีใครเป็นหนอนหัวใจ
ผีอ่ะพี่จ๋าสามเป็น
โอ้โหทำไมมึงให้จ่าเป็นอ่ะ
เอ้ยดูกล่องไอ้ติ๊งดูกล่องกล่องสามชั้นอ่ะ
กล่องทำไมมันเยอะอย่างนั้นอ่ะ
มีอะไร
กูเลือกกล่องถูกได้ไงวะเนี่ย
จ่าเบนมาเพื่อเงิน100,000เลยนะ
แล้วงานนี้ต้อง
นี่นะครับโจจูนะครับผิวขาวใส
เราขาดอะไรไม่ได้ขอบคุณสปอนเซอร์โจจูนะคะที่เข้าเรานะคะที่แล้วผิวขาวใสเลือดฝาด แบบว่ามีออร่า bright นะจ๊ะกินทุกวันสิวหายแน่นอนไป
ทุกคนของจริงนะเนี่ย
เออ
ทุกคน ยิ่งเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะตบมือเลยครับรออะไร
ช่องยูทูบอะไร
มาจากช่องอะไรครับเนี่ย
ฮะ
มาจากช่องอะไรคะ
จากช่องอะไร
มาจากช่องจ่าเบนซ์หนูซอ Channel นะครับฝากกดติดตาม
รอเลย
มาจากช่องจ่าเบนซ์หนูซอนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนครับ
อันนี้ก็มาจากช่องไหนช่องไหน
อันนี้ช่องไหนครับช่องไหนครับเนี่ย
ช่องคลอดครับ
ก่อนหน้านี้ได้อีก2เป็น8สรุปว่าวันนี้ได้โจจูไป8กระปุกกับเงิน 100,000 บาทนะครับ
โอ้คุ้มเลยคุ้มเลย
คุ้มมากคราวหน้าต้องมาเล่นกับเราอีกนะพี่
ผมมากับดวงจริงๆครับทุกคน
ใช่ค่ะมากับดวงค่ะแต่ว่าเงินเป็นของกูค่ะ
นี่
เก็บเรียบร้อยค่ะถึงฉันจะแพ้เป็นคนแรกแต่ว่าฉันก็ชนะค่ะเพราะผัวฉันชนะนะคะ
ได้แค่เงียบครับทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดแชร์และกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะ บ๊ายบาย